สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บผักสลัดกันนะคะ ผักไฮโดรโปนิก อันนี้เขาเอิ้น Red Claw ค่ะ วิธีเก็บเราก็ลอกเอาใบเสีย ที่มันเป็นจุดด่างดำออกแล้วก็ม้วนราก แล้วก็บีบน้ำนิดนึงแล้วก็สลัดน้ำค่ะ สวยงาม
<coughs> สวยมากเลยนะคะ ผักสลัด
ถ้าผู้ใดอยากได้หรือว่าเห็นในคลิปเฮาที่เฮาถ่ายไปนี่ สามารถทักมาได้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีขายหน้าฟาร์ม ราคานี่เฮาสามารถคุยกับเจ้านายได้ค่ะ สามารถสั่งไปขายได้ ถ้าผู้ใดต้องการเนาะ
ผักอันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้เขาเอิ้นว่า Red Claw ค่ะ วิธีม้วนรากเราก็พับมันขึ้น แล้วก็ม้วนม้วนม้วน
น้ำมันเยอะ เพราะว่าอะไรคะ
ฝนตกค่ะมื้อเช้าอะ ประมาณตี 5 ฝนตก โอ้ย บ่มีปี่มีขลุ่ย บ่มีฟ้ามีหยังเลย อยู่ๆก็ตก มีผักของเฮานี่มีอยู่ตั้งหกสายพันธุ์นะคะ มี Red Claw คือตัวนี้ แล้วก็ Red Oak Finlay Green Cos Butter อยู่บนเขาค้อมีแต่บรรยากาศสวยๆ แล้วก็ปลูกผัก ผักอันนี้มักอากาศเย็นค่ะ อากาศร้อนก็ปลูกได้ คือมันก็อยู่กับระบบน้ำเนาะ อันเนี้ย
พี่ สวัสดีเพื่อนๆหน่อย
อันนี้อ้ายเฮ็ดงานนำกันค่ะ รุ่นอ้ายแล้วค่ะ
ผู้ชายก็เก็บได้นะคะ ไม่ได้ว่าเก็บได้แต่ผู้หญิง นินจา พี่นินจาของเรา ใส่ชุดนินจามาเก็บผักนะคะ ดูสิหมวกเขา
ไปเบิ่งฟินเล่นะ ให้ลูกค้าเพิ่นเห็น เผื่อมีใครต้องการ
อันนี้ Red Oak นะคะทุกคน Red Oak